นิสัยไม่ดี
นักเรียนขอต้อนรับสู่การเรียนแบบ พี พี
เขาจะเอาก่อน
Bilingual โปรแกรม
เขาจะเอาก่อน
การเรียนการสอนภาษาอังกฤษสองภาษานะ จริงๆมันก็ควรจะเป็น tri โปรแกรม
ทำไมแกห้ามแกะล่ะ
นะ
เขาบอกห้ามแกะโอ้
เอาล่ะ
ฮะ
ย
เขาบอกห้ามแกะ
ไม่ได้ให้แกะ
ไม่
เอง
เราได้เกินเขา
ลืม
เอาล่ะนะ
เราจะ
เน่
แม่
ยี่สิบคำเฮ้ย
ว่าจะไฟผีเสื้ออุ้ย
จะยาก
ลุงว่าอย่าเล่นถุงเท้า
อืม
กูโยหายเล่นถุงเท้า
เต็มหน้ากู
อะไรยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่ไม่ได้โดนหน้าโดน มึงเล่นถุงเท้า
เห็นไหมทุกคนเป็นพยาน
คนมาทำร้อนตัว
คุณลองเบียร์
อ่า
เรา
ฟังนะลูก เปิดไปหน้าที่สอง
เราไม่ได้ร้อนตัว
ถ้าเกิดใครอยากโง่
เราไม่ได้ร้อนตัว
นะคุย
แล้วมา
ออกไปข้างนอกได
แค่เขา
้
โง่
จะบอก
ใครอยากโง่
ยิงเลย
ว่า
คุย ออกไปข้างนอกได
ก๊อฟอ่ะ
้
พูด
ใครอยากโง่คุย
พูด นิสัยไม่ดี
ออกไปข้างนอกได้ ใครอยากฉลาดจิ้มคำภาษาอังกฤษ
ก๊อฟอ่ะ
ไม่ต้องพูดมาก ใครอยากฉลาด
เรื่องตรงเนี้ย
จิ้มคำภาษาอังกฤษ
หลอกด่ากูเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก
หลอกหนักหนักเนี่ยหลอกด่ากู
ใครอยากฉลาด จิ้มคำภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดมาก
หลอกด่ากู
อ่านตาม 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 แปลตาม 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 เนื้อเหลอหนึ่ง kitchen ห้องครัว
K I T C H E N Kitchen ห้องครัว
ยังมีเสียงพวกมนุษย์ประหลาดนะ อยากโง่ก็ออกไปข้างนอกสิใครไปห้าม
ครูครับมีตังค์เขาไม่อ่านนะครับ
หนึ่ง kitchen
ว่าต่อ
ฮะ
มีตังค์เขาไม่อ่าน
ตี
ปล่อยเขาไปอย่างที่เป็น
พอดี
อุ้ยไม่หยุดพูดดิ
หนึ่งคิ
อ้วนไป
ผมจะผมจะเรียน
อยากเล่นเกม
ผมไม่อยากเว้นวรรค
อะไรนะมีตังค์อะไรนะ
รู้จักไหมครูไม่เว้นวรรคอ่ะ
บอกดิ
มันเสียเวลารู้จักไหมครู
เราพร้อมกับได้
ถึงแม้ว่าครูจะเป็นผู้ชายที่อ่อนแอคนหนึ่งแต่เธออย่านึกนะว่าครูไม่กล้าทำอะไรเธอ
เสียเวลา
กระต่ายตัวที่ร้องตัวหนึ่ง
เสียเวลาเว้นวรรค
ไม่ได้ร้อนตัว
เว้นวรรคการ
โยหาเล่นถุงเท้าจริงปะ
การเล่นเกมเอ๊ะ
จริงไหม ก็ด่าแล้ว
หนึ่ง kitchen ห้องครัว
K I T C H E N
เรียนห้องครัว
หนึ่ง kitchen ห้องครัว
K I T C H E N Kitchen ห้องครัว
เจมหนึ่ง kitchen ห้องครัว
K I T
I T C H E N kitchen ห้องครัว
ห้องครัว
สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G R W O M living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G
สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G R O M Living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G R O M
Living room ห้องนั่งเล่น
เอ้ยทำไมไม่สะกดภาษาอังกฤษเอาใหม่สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G R O M Living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I N G R O M Living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
สอง living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
L I V I
N G R O M Living room ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
เหรอสาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M Dining room ห้องทานข้าว
สาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M Dining room ห้องทานข้าว
สาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M
ที่เล่นนะอย่างกับผีบ้า ที่อ่านนะก็อย่างกับพองยองอองสาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M Dining room ห้องทานข้าว
สาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M Dining room ห้องทานข้าว
สาม dining room ห้องทานข้าว
D I N I N G R O M Dining room ห้องทานข้าว
สี่ bedroom ห้องนอน
B E D R O M Bedroom ห้องนอน
หนึ่งสี่ bedroom ห้องนอน
B E D R O M Bedroom ห้องนอน
เอาเสียงค่อยเข้าไปสี่ไม่ได้ว่าตัวเองเรารับทำไมฮะ
ตาเหลือกสี่แล้วอะเดี๋ยว
สี่ bedroom ห้องนอน
B E D R O M
ห้า bathroom ห้องน้ำ
B A T H R O M Bathroom ห้องน้ำ
ห้า bathroom ห้องน้ำ
B A T H R O M Bathroom ห้องน้ำ
ห้า bathroom ห้องน้ำ
O M ห้องน้
อย่าอ่านไว
ำเอ้าผมอ่านไปไม่ได้เหรอครู
ไม่ได้น้องอ่านตามไม่ทันหก garden สวน
G A R D E N Garden สวน
หก garden สวน
G A R D E N Garden สวน
หก garden สวน
G A R D E N Garden สวน
เจ็ด look มองดู
L O K look มองดู
เจ็ด look มองดู
L O
K look มองดู
เจ็ด look มองดู
L W O K look มองดู
เหลือแปด certificate ประกาศนียบัตร
C R T
C R T I F I C A T E
Certificate ปะอ้อยเครียดสิวปูด Certificate ประกาศนียบัตรเคยได้ไหมประกาศนียบัตร
ไม่เคย
ตอนอนุบาลไง
แสดงว่าทำไม่เคยทำดีเลยถึงไม่ได้ประกาศนียบัตรครูได้เป็นปึงเธอครูอะได้เป็นปึงได้เป็นแฟ้มเท่านี้ประกาศนียบัตรครูอะ
ไม่เชื่อ
เออ
ไหน
เอ้าเก็บคาบด้วย
เอาขี้เกียจเอามาโชว์เดี๋ยวมันหาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่หายหรอก
ไม่เอา
เรียกเก็บก่อน
Certificate
เรียกเก็บก่อน
C
C R T I F C A T Certificate ประกาศนียบัตร
แปด Certificate ประกาศนียบัตร
C E R T I F I C A T E ประกาศนียบัตร
แปด Certificate ประกาศนียบัตร
C E R T I F I C A T E
Certificate ประกาศนียบัตร
เก้า good ดี
G W O D
Good ดี
เก้า good ดี
G W O D Good ดี
เก้า good ดี
G W O D Good ดี
สิบ work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบ work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบ work ทำงาน
W O R K work ทำงาน
สิบเอ็ด school โรงเรียน
S C H W O school
สิบเอ็ด school โรงเรียน
S C H W O L school โรงเรียน
สิบเอ็ด school โรงเรียน
S C H W O L school โรงเรียน
สิบสอง where ที่ไหน
W H E R
สิบสอง where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
สิบสอง where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
สิบสาม grandma ย่ายาย
G R A N D M A
Grandma ย่ายาย
สิบสาม grandma ย่ายาย
G R A N D M A Grandma ย่ายาย
สิบสาม grandma ย่ายาย
G R A N D M
A Grandma ย่ายาย
สิบสี่ go ไป
G O go ไป
สิบสี่ go ไป
G O go ไป
สิบสี่ go ไป
G O go ไป
สิบห้าโชว์แสดง
W show แสดง
จิ้มจึ๊กแต่อังกฤษตะโลกสิบห้าโชว์แสดง
S H O
สิบห้าโชว์แสดง
S H O W โชว์แสดง
สิบหก your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
นักเรียนอย่าอ่านรัวๆสิลูกอ่านแบบพร้อมกันนะนะจ๊ะนะอาจารย์หม่อมเป็นคนดีแล้วก็ตั้งใจสอนแล้วก็อยากให้พวกคุณเป็นคนดีเหมือนอาจารย์หม่อม
ต้นทำอะไร
นะสิบหก your ของคุณ
Y O
น้องไม่ต้อง
โอ้ ยอาติครู โบโดนตั้งใจเรียน โอ้ เสียเว้นวรรคกันหมด
ใครอ่ะ
ใคร
คนกำลังเรียน
ใช่ไหม
ครูบอกว่าตั้งใจสอน
นางมีตังช่วยกรุณาจิ้มและอ่านด้วยจ้ะ
โอ้เสียเลยอ่ะ ซอส ที่ครู
สิบหก your ของคุณ
Y O U R ของคุณ
สิบหก your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
สิบหก your ของคุณ
Y O U R your ของคุณ
สิบเจ็ด family ครอบครัว
F A M I L Y Family ครอบครัว
สิบเจ็ด family ครอบครัว
F A M I L Y Family ครอบครัว
สิบเจ็ด family ครอบครัว
F A M I L Y Family ครอบครัว
สิบแปดเซอร์ไพรส์ประหลาดใจ
S U R P S U R P R I E S Surprise ประหลาดใจ
สิบแปดเซอร์ไพรส์ประหลาดใจ
S U R P R I S E Surprise
สิบแปดเซอร์ไพรส์ประหลาดใจ
S U R P R
S E Surprise
สิบเก้า well done ยอดเยี่ยม
W E L L
Well done ยอดเยี่ยม
สิบเก้า well done ยอดเยี่ยม สิบเก้า well done ยอดเยี่ยม ยี่สิบ thank you ขอบคุณ
T H A N K Y O U thank you ขอบคุณ
ยี่สิบ thank you ขอบคุณ
T H A N K Y O U ขอบคุณ you ขอบคุณ
ยี่สิบ thank you ขอบคุณ
T H A N K Y O U thank you ขอบคุณ
เริ่ม